คู่อร่อย plus ครับ
อร่อย plus ค่ะ
นี่อาว่าอย่างนี้รายการเราเนี่ยมันก็มีที่พาไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่พาไปกินอาหารอะไรที่ไหนที่ไหน ย้อนรอยเอามาให้ดูดีไหม เพราะว่ามันมีมากมายหลายที่เลย
เที่ยวสนุกแล้วนะคะ มีความสุขกันแล้วก็ต้องทานอาหารอร่อยๆด้วย
จะไปสรรหาไกลหรือไกล
ถ้าอยากรู้อะไรที่น่าสนใจ ก็เปิดมาเจอกันช่องนี้
รายการเกษตรช่อง 5 พัฒนาชุมชน อัปเดตข่าวสารสาระความรู้ด้านการเกษตร งานจิตอาสาและสิ่งแวดล้อม
ทหารเนี่ยมาช่วยเหลือประชาชนไม่ว่าจะเป็นเรื่องโรคระบาดของโควิด -19 นะครับหรือ อุทกภัย
วัวอินโดบราซิลเนี่ยกรรมการเขาจะดูความสมบูรณ์ตั้งแต่การโพสท่าหรืออะไรมีความสง่างามเนี่ยมันก็จะเป็นคะแนน
ทุกวันอาทิตย์เวลาบ่ายโมง10 นาทีทางช่อง 5 กดหมายเลข 5
จุดเทียนบวงสรวงปวงเทพเจ้า สวดมนต์คำเช้าถึงคราวระทมทน โอ้ชีวิตหนอ ล้วนรอความตายทุกคน หลีกไปไม่พ้น ทุกคนอาทรร้อนใจ ต่างคนเกิดแล้วตายไป ชดใช้เวรกรรมจากจร นิจังสังขารนั้นไม่เที่ยงเสี่ยงบุญกรรม ทุกคนเคยทำกรรมไว้ก่อน เชิญพวงเทวดาเข้าไหว้วอนขอพรคุ้มไปชีวิตหน้า ทนทรมานมามากแล้วจะกราบลา นี้พวงโรคาที่เบียดเบียนแสงแววชีวาเปรียบแสงเทียน เปรียบเทียนสิ้นแสงยามแรงลมเป่าชีพดับอับเฉาเหมือนเงาไรดวงเทียนจุดเทียนถวายไม้บนบูชาร้องเรียนโรคภัยเบียดเบียนแสงเทียนผ่านลมพัดโบยโรครุมเราร้อนแรงโรยหวนโหยอาวรณ์อ่อนใจ ทำบุญทำทานกันไว้เถิดเกิดเป็นคน ไว้เตรียมผจญชีวิตใหม่ เคยทำบุญทำคุณปางก่อนได้ ขอบุญคุ้มไปชีวิตหน้า ทนทรมานมามากแล้วจะกราบลา แสงเทียนบูชาจะดับพลันแสงเทียนบูชาดับลับไป